ครับผม
นะ ในเบื้องต้นเนี่ยเรามีหมายจับของศาลอาญาธนบุรีนะ
คดีอะไรอะครับ
นี่ไงฟังนี่ฟังก่อนดิ
คดีร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยทำอันตรายแก่บุคคลรับหรือทรัพย์หรือผ่านสิ่งเช่นว่านั้นเข้าไปในประการใดๆโดยใช้ยานพาหนะหรือเพื่อสะดวกการกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือให้พ้นจากการจับกุม เราชื่อชนะธนกิจนะตามนี้นะ
ใช่ครับ
บ้านเลขที่เราตามนี้เราถูกจับแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะคำให้การของเราเนี่ยสามารถใช้ยันตัวเรา
นี่สอนอไหนครับ
ของสน.
เอ้า
เพชรเกษม คำให้การเราเนี่ยสามารถใช้ยันตัวเราในชั้นศาลได้ซึ่ง ในเบื้องต้นพอเราถูกจับเราก็มีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความได้นะครับเข้าใจไหมแต่เราได้รับบาดเจ็บแต่เขาจะส่งโรงพยาบาลนะขณะนี้เรามีเมียอยู่เมียเราเนี่ยเราทราบการจับกุมของเราน้องมานี่มา
ครับ
อยู่ตรงนี้ทราบการจับกุมของเรานะ ในเบื้องต้นเป็นคดีของสน.เพชรเกษมแต่จะมีของสน.อื่นด้วยหรือไม่
ตรงไหนอะครับ
ของสน.
เดี๋ยว
ตรงที่เกิดเหตุตรง
เพชรเกษมไอเนี้ย
ไม่ฟัง
ไหนครับ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวจะพาไปพบกับร้อยเวร
เดี๋ยวจะพาไปพบกับร้อยเวร โอเคนะ
และอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ที่ประสานไปกับที่สน.
บางขุนเทียน
บางขุนเทียนเนี่ยสน.บางขุนเทียนก็ ร้านกาแฟถ้าเราไม่ผิดเนี่ยนะ เดี๋ยวจะให้ดู อีกการหนึ่ง นี่นะอันนี้ก็น่าจะเป็นเรานะแปะ ใช่ไหม ไม่ต้องคุยละนี่คือแปะ
มีหลักฐานนะ
เนี่ยดูชัดเจนเนี่ยลายสักเต็มมือเนี่ยเมื่อกี้ที่กูสงสัยกูเห็นมึงลายมือไอ้เต้เดินผ่านกูเลยหันมองเนี่ยเพราะอะไรเพราะกูจำมึงได้ทรงมึงอะนะโอเคไปตอนนี้ตำรวจจะพาไปที่สน.เพชรเกษม
รับไปสน
โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ
บอกแม่ด้วย
ถ่ายรูปเป็น
ของอะไรพี่
ของเมื่อกี้อะไร